ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งเป็นสรณะสูงสุด ของเราทั้งหลาย กราบ นมัสการ เจ้าประคุณ สมเด็จพระญาณวชิโรดมพระอาจารย์หลวงพ่อที่เคารพอย่างสูงยิ่ง กราบนมัสการ เจ้าคุณ วชิรวรคุณ พระอาจารย์เสริมพรเจ้าอาวาสวัด ศรีรัตนธรรมาราม กราบขอโอกาส <coughs> ครูบาอาจารย์ สหธรรมิก และ สวัสดีมายัง ลูกเณรหลานเณร แล้วก็เจริญพร มายัง ญาติโยม ผู้มีจิตตั้งมั่นอยู่ในกุศลทุกๆท่าน ก็ขอให้นั่งตามสบายนะครับให้อยู่ในอริยบทอันสบายๆเนาะ พูดถึงสงกรานต์ก็ อยากจะ คุยเรื่องสงกรานต์แล้วกัน เพราะว่าเพิ่งผ่านไปแค่ 3-4 วันนี้ นะ แล้วสงกรานต์ จะช่วยอะไร สังคมไทยเราได้มาก อันนี้บรรพบุรุษเราก็เป็นผู้ที่ มีความ เฉลียวฉลาดมีปัญญาอยู่แล้ว นะก็เอาสงกรานต์นี้ให้เกิดประโยชน์ทำประโยชน์ให้ได้สูงสุด สงกรานต์แปลว่าอะไร ใครรู้จักบ้าง คงจะรู้จักกันแล้วเนาะตั้ง 3-4 วันมาแล้ว สงกรานต์แปลว่าก้าวไปเคลื่อนไป เคลื่อนไปไหน ก็เคลื่อนจากราศีหนึ่งไปสู่อีกราศีหนึ่ง ขณะนี้เป็นราศีเมษนะ มันมาแทนราศีมีน แปลว่า จะต้องก้าวไป ทุกเดือน เดือนนี้เป็นเดือนสำคัญ เพราะว่าเป็นหน้าร้อนนะผู้มีปัญญานะบรรพบุรุษของเราผู้มีปัญญาท่านก็เลยถือโอกาสตรงนี้มาใช้ประโยชน์นะก็ให้เกิด ประโยชน์สำหรับพี่น้องนะประชาชน ทำยังไงอ่ะจะให้ไม่จิตใจฟุ้งซ่านวุ่นวาย ก็เลยให้เล่นน้ำกัน เอาน้ำนี่แหละมาประโลม ทำให้มีความสุขเย็นใจ ก็เข้ากับลักษณะจิตใจของคนไทยเรา นะพอได้น้ำความเย็นเข้ามาก็ยิ้มก็เป็นเมืองยิ้มไปเลยอะไรประมาณนี้ นะ ทีนี้ ก็อยากจะพูดเรื่องสาระนิดหนึ่งก็คือว่าเมื่อเราก้าวไปแล้วเนี่ยจะก้าวไปยังไงก้าวไปกับทุกวันทุกวัน จะก้าวไปทางไหนก็ต้องก้าวไปในทางที่ดีนะอย่าง เราเอา เณรน้อยเนี่ยมาฝึกก็เพื่อให้เณรน้อยเนี่ยได้ก้าวไปในทางที่ถูกที่ควรที่ สามารถที่จะช่วยตัวเองในอนาคต แล้วก็เป็น ต้นหญ้าต้นกล้าที่ดีที่งามของเราชาวไทย นะจะได้นำชาวไทยประเทศไทยเราไปสู่จุดหมายที่ ดีที่มั่นคงที่เจริญก้าวหน้า นะอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก นะท่าน ได้มาตรงนี้ท่านฝึกแม้แต่แค่ อะไรล่ะ วันละ5 นาทีนะกับ เณรน้อยเนี่ย ก็เยอะแล้ว นะหลวงพ่อบอกเด็กๆเนี่ยไม่ต้องให้มากนะ ครั้งละ5 นาทีก็พอหรือ3 นาทีก็พอแค่นี้ก็เป็นสุดยอดแล้วแล้วเขาได้นั่งนิ่งแค่ นาที2 นาทีนี่ก็ยิ่งสุดยอดไปอีก นะเพราะฉะนั้นก็ถือว่า เป็นอุบายเป็น กุศโลบาย ที่ดีที่ ไม่ยอมให้ ต้นกล้าของเราเนี่ยมันต้องไปเสียเวลา ไปอย่างโน้นอย่างนี้ก็แสดงว่าเราพาเขามาเพื่อทำอะไร เพื่อรับความดีนะสวนกระแสจากโลกแต่แทนที่จะไปเที่ยวเชียงใหม่นะออกนอกประเทศเราก็ไม่ไปเราก็สวนกระแสซะมาอยู่ตรงนี้ เพื่ออะไรล่ะเพื่อให้เขาก้าวไปใน ทางที่ถูกที่ควร นะถ้าถูกที่ควรแล้ว มันสังคมดีมีความสุขมันก็เกิดอะไรขึ้นนะก็เกิดความสุขแก่ ชาวไทยเราทั้งนั้นนะไม่แค่นั้นก็ยังแผ่ไปสังคมข้างนอกด้วยได้ด้วยนะเป็นตัวอย่างที่ดี นะเป็นสังคมที่ ชาวโลกเขาเห็นแล้วโอ้ เมืองไทยนี่ไม่ธรรมดา เนาะ ทุกอย่างมีพร้อม แต่พวกเราก็ไม่ควรประมาทนะพระพุทธองค์ท่านบอกว่าไม่ควรประมาท นะถ้าเกิดความประมาทไม่ว่าเราจะคิดดีถ้าเกิดประมาทก็มีสิทธิ์พลาดพลั้งเสียโอกาส นะถ้าตั้งอยู่ในความดีแล้วก็ทำแต่ความดี คิดดีพูดดีทำดีเมื่อคิดดีแล้วทุกอย่างก็จะ อะไรล่ะ พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือพลิกจากโลกนี้ให้เจริญให้ก้าวหน้า ไม่เฉพาะแต่ประเทศไทยก็คือถ้าคิดดีก็พลิกโลกไปเลยอะไรประมาณนี้ นะ ทีนี้ เมื่อคิดดีแล้ว นะ ก็ควรจะทำดีต่อไปรักษาต่อไป นะอย่าให้หลุดลอยให้พ้นให้หนีจาก ที่เราได้ ประพฤติได้ปฏิบัติได้ประกอบกรรมอันนี้มา ก็มีสุภาษิต ของ ทางพระพุทธเจ้าท่านใดบัญญัติไว้ นะก็ควรจะ เอาไปใช้ท่านบอกว่ามันเป็นประโยชน์แก่ สังคม นะ ที่ว่าอโมคังทิวสังกายิราอเปนะ พหุเกนวา นะบุคคล กระทำ วันและคืน ไม่ให้ล่วงไปโดยเปล่าประโยชน์ ขอให้ ได้แม้แต่นิดเดียวก็ยังดี นะท่านก็ยังเสริมอีกว่าขโน โวมาอุปัจจคา ทุกขณะจิต ขอให้ นึกระลึก ถึงแต่ความดีสิ่งที่ดีนะไม่ปล่อย ไอ้ เวลาให้มันเสียเปล่าไปโดยเปล่าประโยชน์นะ เพราะว่า เมื่อเราเอาบุตรหลานเรามาสอนมาเรียน นะ ก็ คือ ดำเนินการตามรอยของ เจ้าพระคุณสมเด็จนั่นเองนะครับ เมื่อเจริญรอยตามแล้ว ไอ้การทำสมาธิหรือการทำจิตให้มั่นคงก็ต้องมี อยู่ทุกขณะจิต นะไม่ให้มันหลุดให้มันลอย หนีจากตัวเราไป อันนี้ ก็เป็น สิ่งที่จะต้องระลึกนึกอยู่ทุกขณะจิต นะเมื่อระลึกได้แล้ว คิดได้แล้ว นะสติปัญญา มันก็จะเกิดขึ้นมานะ ในที่สุดก็เกิดความคิดที่ดี พอคิดที่ดีแล้ว มันก็ต้อง กระทำดี นะกระทำดีแล้วเป็นไงมันก็ต้องได้เกิดผลที่ดีขึ้นมา นี่ก็คือ สิ่งที่ ทุกท่าน ไม่ควรประมาท นะครับขอให้ทุกท่านจงตั้งอยู่ในความ ไม่ประมาท คิดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ นะเพื่อ จะจรรโลง ประเทศไทย นะหรือทั้งโลกนี่แหละให้มีความ เจริญมั่นคงสืบไป เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ สา
ธ
ธุ
ุ
สา
สา ธ
ธุ
ุ
อ
อนุโมทามิ
นุ